หมดแล้ว
นี่ตัวหน่อยอ่ะตัวหน่อยปล่อยก่อน
แถวนี้มันมีตัวน้อยส่งแถวคุณยังไง
บอกพักก่อนนะครับ เอาครับพี่น้องมายาวกันต่อครับมือนี้ครับ อยู่กับสะคือเก่าครับกับสางอ้วนกับหน้าปีครับ หน้าปีมาทดลอง ขับรถมอไซค์หัวลากครับผมให้อยู่ต่อครับมาลาก ปลาใส่ผมก่อนครับ มือนี้ครับว่าจะเอาปลานี่ขึ้นขายครับนี่กำลังเห็ดแนวลากเห็ดอวนครับเห็ดแยงอยู่ ครับ ประมาณจังเม็ดวะความยาวมันสิบเมตรถึงหนวดเนาะ ประมาณความยาวมันสิบเมตรครับพี่น้องครับ เอาครับเดี๋ยวพี่นะครับตามไปครับผมพี่น้องครับลงสระลงบ่อแล้วครับบัดนี้ ครับพี่น้องครับวันนี้ละอ้วนครับ โอ้ตัวหน่อยลาย เอ้ยสิแค่แนนบัวตายถึงแค่นั้น เดี๋ยว
เลือกเอา
เหลือเดี๋ยว
ใส่หยังเอา
ฮะ เอามาอยู่นี่
ฮะ
เอานี่มาอยู่ โอ้
เออลงมาเก็บ เลือกเอา
โอ้ตาย
ตายเงาสิ
โอ้ เอา เอา
เออมันไหลไหลมาไว้นี่
บอก
ลัดลัดไหลมาตั้งพุ่นไหลมาอ้วนมาก แล้วมันเขาหู้นี่ไหมเขาโต้งนี่ไหม ลัดมา
โอ้ มึงยกขึ้นไหมเดี๋ยว บอกว่า โอ้พอได้อยู่ครับ
บานเลยบาน
ปลามาเดี๋ยวเดือดใส่ก่อนเดี๋ยวเอาแนวมาตักกันไปนะ เดี๋ยวไปเดี๋ยว อู้ลืมแนวตักมานำเดี๋ยวเอาตักกันไปนะ
เอานั่นมาเลย
นี่มาใส่ข้างใน ใส่ข้างใน
แต่งให้เลย ตัวนี้เอาบ่ นี่ไหมตัวนี้เอาบ่
เอา บอกอย่างว่ารุ่นนี้เราขายเนาะรุ่นนี้
มีสายลม
นี่รุ่นนี้รุ่นนี้ไปยุสองตัวโล
ฮะ
ก็ใส่มองใส่ก็ใส่มอง
เอาเอา ใส่สีม่วงสีม่วงอู้ตัวสีใดปลาซ้ำอีกบ่งามอีกเลยปลา นี่ ไปขายได้อยู่
สอง
เออ
เจ็ดสามหรอ สามไงสั้น
ครับพี่น้องครับผมครับนี่ครับ เอออุ้ยจุย แต่ไม่ใส่หมองปานนี่เดี๋ยวพอสิบตัวยังบัว พอสิได้เหลือเอาตัว เหลืออยู่นี่ สองตัวโล
นี่นี่นี่ ได้พอตัวเทิง
น้อยพอไหม ต้องเอานี่มาตักน้ำเราลืมข้าวเขาเหลือเลยนะ แล้วถ้าถุงมาใส่ไหม เออสีปลาบ่สับบ่ตายเด้อ
โอเค
ปลาเก่งเลย ไป นี่
นี่
ปลามาเทแบบนี้แล้วมันถึงมันใหญ่ปานนี้นี่
ปลาหมอเทศบ่
บักรุ่นนั้นยังพี่ไปเด้ ไม่นั่นก็ไม่ได้ถ่ายก่อน
ให้มันออกลูกก่อน
นี่แหละครับพี่น้องรุ่นปลานี่ครับนี่ปลารุ่นสามสีลงมือโตครับโตสำนีครับนี่ ครับ มือหนึ่งก็ขาดสารอาหารครับปลาส่งมันนอกน้ำมันก็บ่ได้เอาครับ
ปล่อย
บ่ได้โอเคไป เออครับพี่น้องครับ ยี่สิบตัวครับไปเรื่อยครับ หอยไหลตัวเก็บเก็บไปลังก็ได้ว่างั้นแหละ ว่าบัวตกว่าน้ำไหม
ตลาดไป
ว่างในนางจะได้จะมาเก็บเอาอยู่
มันบ่อึดดอกดีข้างๆแก้พุ่นนี่ยังหลายนี่ นี่เลยวนเดี๋ยวกระเป็น เอาไปข้างข้างเขาไปขึ้นพุ่นเด้อ
แล้วตุ่มมันอยู่ทางไหน อะไร
เออแค่นั้นแหละอ้วนมันจะมีอันยวนกันกันแต่เปวนไปพุ่น เอาไปเลาะกันเออ นี่ปลาอยู่ในโขดนี่ในโขดนี่ ไม่ไหล เออ
เฮ้ยหลักที่นั่นสิ
ปานอยู่ในฝั่ง
ปลาอยู่เราฟังเหรอ
ดึงเขาหาฝั่งเลย
เออ
ยกคุณแล้วบ่
ฮะ
ไกลๆยังคุณ
มันจะเอาไป
โมเมนต์เป็นเสียงไหมอ้วนอ้วนย่างมาพี่ย่างไม่รอดนี่เลยไม่เหลือนี่ เออ เออบางเสียงนั่นแหละเออ ย่างลองไปเด้อบ่ห้อยหลายเด้ นี่ปลามันอยู่ในโขดใช่ไหม ดึงลักน้ำนะ
ดึงออกเลยนะ
ดึงออกดึงเลย บริษัทมอง
ไปมันเต็มหลอม
ถ้าเป้ก็วนมาพี่เด้อวนมาพี่เอาขึ้นเจนั่นปลาอยู่เจนั่น
บ่เอาขึ้นนี่ก่อนยังค่อยสอนเอาขึ้น
บ่อ๋อ
ยกคุณนี่
พอปลามันอยู่ที่อยู่เจนั่นไหม
อันแล้วเขาจะคอยสอนเอาขึ้นพุ่น
ต้องวนอีกรอบนึง
บ่อ๋อ
เลย
ทำตึกๆไงบ่
บ่คือรอบนั้นเนาะ
เราเลยเขามันตึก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  อ้วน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 เลย
จับไปนั่น
ปู
เดี๋ยว
ดูก่อน นี่ว่าจะบ่ถือ
นี่เด้
โอ้กำลังขึ้นมา
จับไปเสร็จ ลองมือเด้อ ครับพี่น้องครับบักเอียบครับ
จะเอาบาน
เนื้อปลาอยู่ ทำไมเราเหี่ยววันรุ่นนี้บนเรือได้นี่ตายบ่ได้นี่
อ่า
ลองไปเลย
ได้นั่นตัวนั้นก็ได้ปลาปลาได้อายุเลยนะ
นี่ยังปลาตับมัด คือตับ
โอ้กำลังงาม ปลาอยู่หรอปะ โอ้อยู่นี่หลายอยู่บ่ เขาหมอเทียบปล่อยลายอยู่บ่ อะไรโต ได้หลายตัวอยู่
หน่อยโพด รุ่นนี้ครับเอฟครับ เปลี่ยนเปลี่ยนเลยครับนี่
ใช่
อ่าขึ้นหน่อย
ปล่อย บ่ออกแล้ว
เอา นี่นกเนี่ยนกม่องเลยสามฟ้าเลยก็เลยจะฟ้องฟ้องเลย ตะเปียเจ้าเขาไปไม่เลยไล่ไล่เขาไปเลยเอาถึงสลายใส่ แล้วไปแจ้เลยอ้วนคุณไปขอแจ้เลยปลาอยู่แจ้คุณ
ปลาอยู่ไหน
เออนี่ว่าอยู่นี่ตะเปีย ไปดึง โอ้ ไม่ได้ปลาเนาะไม่ได้สั่นละปลามันไปใส่ดอก โอ้ย
จับคนดีๆด้วย โอ้อ้วนเอ้อะไรมาสั่งก่อน
สายไปตะเปียไปเอากัน
เรื่องอะไรออก
โอ้มันกระโดด
ยกยกยกไม่นะ
โอ้ยโอ้ยปลาคอโอ้ยปลาคอไม่ใส่วะไหนปะ ไหนปะ
บัว
อยู่ที่ไหน
รอดแล้ว
สองโล
อู้ ปลาคอไม่ใส่วะ
ว่าแล้วเห็นปลาคอบ่
ตายตาย โอ้ต้องเอาปลาคอเอาได้ด้วยมือนี่บ่ได้หรอก
เอ้ยเกี่ยวได้แล้วมึงเจ้า
โอ้
เฮ้ยบ่ผ่านเลย
โอ้ปลาคอไม่ใส่วะสองลูก
ตัวใหญ่แท้
อู้ ได้แห้งไหม
ยกดัง
โอ้ยต้องเอาปลาคอให้ได้เดี๋ยวมันกูช่วยเสียตายตาย
ฟังอยู่แล้วมึง
กันยังโอ้ ปลาคอไม่ใส่วะ
เฮ้ย ตายแล้วปลาเจ้าเบิดซะ
เฮ้ ยหน อยากอีกแล้วมันนี้หาวิธีเอาปลาคอให้ได้แท้บุญนี้
โอ้โตไง
มันมาได้ใส่
มันบืนเข้ามา
มันมาก็ตั้งแต่ช่วง
โอ้ยบ่จบ
ช่วง
ดัง
ช่วงเขากำลังเฮ็ดศาลามาอวดช่วงกำลังเขาท่านหลอมหัวน้ำได้เขาก็ส่งคนตรงนั้น
ไอ้หรอเนี่ยปลาคอบ่หนีหมด
โอ้ยก็พวกปลาดอกปลาที่ตายบ่หายเบิดเอา งานเขาแล้วครับพี่น้องโผล่ปลาคอนี่ทำแพงนี่ครับ
บ่
เออ
เอาเขียดล่อเอาสิ
ฮะ
เออเขียดเขียดโม่ล่อเอาใส่เบ็ด
นั่นนี่นะ
เออ
โอ้ต้องหาจับเข็มมือใส่กันเลย
เขียดจะนิ่ม
เออ
ไอ้นี่มันบ่กินดอก
ตายตายตาย งานเขาแล้วครับพี่น้อง ได้หาเอาเป็นมาใส่ปลาคอออกเลยมันมาได้ใส่ยังงงเลยนี่
แต่แล้วนะวัง
เออก็ว่าตัวเดียวตัวนั้นเองแต่ว่าเอามา
กันเอาดางมุดชอดขึ้นใจอยู่นี่
เออไม่หมอแมน เดี๋ยวเอามาปล่อยไว้ขังไว้ซื้อมาสองตัวเลย เออ โอ้ตัวเดียวสองตัวจำไม่ได้ครับ
เอาค่อย
เอามาเอามาขังไว้นี่แหละมันโดดออก
ต่อแล้ว
ข้างบอยังไว้ติดตุ่มอย่างนี้ยังเสามามึงออกหายไปเลยกูของประเทศอื้อ แก้เปลี่ยนมา
ก็ต้องแก้หรอ
เดี๋ยว
แก้ก็ ล็อกเลยไม่โตหน่อยวะ ล็อกก็
สต็อปก่อนเลย ครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวครับติดตามคลิปมือแรงครับเดี๋ยวปลาขึ้นขายครับพี่น้องครับผม ครับคลิปนี้ก็จบสวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ ติดตามคลิปมือแรงครับปลาขึ้นขายครับผมไปโอ้ไปขายปลาครับ ครับผม